สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนสันต้นปิน ชาวบ้าน สองพัน กว่าคนแห่มาจับปลาและเที่ยวคลายร้อนแล้งสุดๆในรอบสิบปีชาวบ้านบนดอยพบพระแก้วิกฤตเป็นโอกาสเปิดให้ทอดแหเก็บเงินเข้าหมู่บ้านปากละห้าร้อยบาท โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนร่วมกับคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาคเรียนที่หนึ่งที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนโดยดร.เทิดเกียรติจินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายกันกันนินรองนายกเทศมนตรีเดินทางมาเป็นประธานในที่ประชุมและนายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนเป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีดร.สุชาติตรีรัตน์วัฒนาประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนพร้อมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมประชุมกว่า สามร้อย คน การจัดการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดและสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองโดยจะมีครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาดำเนินกิจกรรม และเพื่ออำนวยให้ผู้ปกครองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสัมพันธภาพที่ดีและใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกทั้งแจ้งแนวทางการดำเนินงานของทางโรงเรียนความก้าวหน้าทางการจัดการศึกษามีการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อเสนอชี้แนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เทศบาลนครแม่สอดจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนสันต้นปินค่ะ กองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดโดยนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองงานสวัสดิการสังคมนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานจัดการเลือกตั้งซ่อมหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีชุมชนสันต้นปินซึ่งวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาโดยผลการเลือกตั้งคือ ชุมชนสันต้นปินมีสี่หมายเลขคือหมายเลขหนึ่งนางสุจิตมุ้งทองได้คะแนน ยี่สิบเอ็ด คะแนนหมายเลขสองนางจันดีเมืองใจได้คะแนนสี่คะแนนหมายเลขสามนางลำดวนจาเครือได้คะแนนเจ็ดคะแนน และหมายเลขสี่นางเสาคำวงกิจได้คะแนนหนึ่งคะแนน ส่วนการเลือกตั้งหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสตรีแม่บ้านชุมชนวัดหลวงที่ยังไม่สามารถเลือกตั้งได้นั้นผลการเลือกตั้งจะเป็นเช่นไรทางทีมข่าวจะได้ติดตามผลการเลือกตั้งและนำมาเสนอให้ได้รับทราบต่อไปค่ะ
บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สี่ บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สาม บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สอง
สมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดการประชุมผู้สูงอายุพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาที่ศาลาอเนกประสงค์วัดชุมพลคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายองอาจสังฆชาหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาและนางแสงล่าสังฆชารองหัวหน้าจัดประชุมประจำเดือนมิถุนายนซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุพร้อมการแนะนำคณะกรรมการผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาชุดใหม่และจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป ชาวบ้าน สองพัน กว่าคน แห่มาจับปลาและเที่ยวคลายร้อน แล้งสุดๆในรอบ สิบ ปี ชาวบ้านบนดอยพบพระ แก้วิกฤตเป็นโอกาส เปิดให้ทอดแห เก็บเงินเข้าหมู่บ้าน แหปากละ ห้าร้อย บาทค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านใหม่ยอดคีรี หมู่ สิบ ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายพนาไพรแซ่ม้า ผู้ใหญ่บ้านใหม่ยอดคีรี พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล และคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปทอดแหจับปลาในอ่างเก็บน้ำ โดยมีการเก็บค่าลงทอดแหปากละ ห้าร้อย บาท โดยเงินที่ได้จะนำมาพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไป โดยเปิดให้ใช้เวลาจับปลาหนึ่งชั่วโมง ซึ่งมีประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมคลายร้อนในครั้งนี้กว่า สองพัน คน แหกว่า หนึ่งร้อย ปาก และมีผู้ที่จับปลาจากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ได้น้ำหนักกว่า สิบ กิโลกรัม ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีชลประทานจังหวัดตากเป็นผู้ดูแล และได้ทำการขุดอ่างเก็บน้ำขึ้นตามโครงการจัดสรรพื้นที่ทำกินพบพระกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สาม โครงการพระราชดำริ ทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้ด้วยรายงานพิเศษในเรื่องก๊าซธรรมชาติที่เพิ่งค้นพบในอำเภอแม่สอดค่ะ
การเดินทางลงพื้นที่ของนายวุฒิพงศ์คงเพชรศักดิ์นักธรณีวิทยาชำนาญการพิเศษกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปเก็บตัวอย่างที่บ้านของนายสัญญาใจหมู่เจ้าของอู่ทำสีรถหรืออู่สัญญาสัญญาสิริเลขที่สามสามสี่หมู่ที่สองบ้านผาลาดตำบลแม่กุอำเภอแม่สอด ซึ่งนายสัญญาเป็นเจ้าของ ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบก๊าซที่ขึ้นมาจากใต้ดินหลังจากที่นายสัญญาได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนทำการขุดเจาะน้ำบาดาลใช้เนื่องจากปัญหาไม่มีน้ำประปาใช้ในพื้นที่ที่อาศัยอยู่แต่การขุดเจาะน้ำบาดาลได้เพียงเจ็ดสิบเมตรต้องหยุดชะงักลงเพราะพบแก๊สที่ออกมาทำให้นายสัญญาต้องร้องขอให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อมาเก็บตัวอย่างก๊าซเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับว่า ตัวก๊าซนี้เป็นก๊าซชนิดไหนนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการเก็บ ตัวอย่าง น้ำไปเพื่อหาสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่อยู่ในน้ำนี้ด้วยที่จากหลุมเจาะเดียวกันนะครับ
อะไรมันจะมีมากมีน้อยอย่างไรผมก็อยากจะรู้ วอนขอให้สื่อเป็นส่วนกลางช่วยประสาน คนที่มีความรู้ในด้านเรื่องแก๊สนี่มาช่วยดูให้หน่อยครับผม
การลงพื้นที่ไปตรวจสอบก๊าซในบ้านของนายสัญญาครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ใช้อุปกรณ์บรรจุก๊าซและตรวจสอบแรงดันก๊าซที่อยู่ในพื้นดิน ค่อนข้างจะมีแรงดันที่สูงมาก จนไม่น่าจะเป็นก๊าซที่มาจากการทับถมของซากพืชและซากสัตว์ เพราะการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นเพียงเพียงเจาะหลุมลงไป สิบ เมตรก็พบแล้ว ซึ่งกรณีนี้เจาะลึกลงไปถึง เจ็ดสิบ เมตร จึงน่าจะเป็นก๊าซตัวอื่นก็ได้ และหากเป็นก๊าซที่ใช้เป็นพลังงานได้อย่างคุ้มค่า ตามระเบียบของกระทรวงพลังงาน ก็จะให้บริษัทเอกชนไปรับสัมปทาน ส่วนเจ้าของที่ก็ยังคงเป็นเจ้าของที่ดินเหมือนเดิม และต้องตกลงกับบริษัทสัมปทานเอง
ในส่วนของเจ้าของที่เป็นเจ้าของพื้นที่กรรมสิทธิ์ตามกฎหมายของที่ดินก็ยังมีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ในผืนดินตรงนั้นอยู่นะครับทางบริษัทผู้รับสัมปทานถ้าได้รับสัมปทานแล้วจะเข้ามาสำรวจก็จะต้องตกลงกับเจ้าของพื้นที่เองนะครับ
ล่าสุดคณะของนักธรณีวิทยาชำนาญการพิเศษกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ได้ไปตรวจสอบพื้นที่ห้วยผาลาดห่างจากอู่สัญญา เจ็ดร้อย เมตร ก็พบแผ่นหินที่ลำห้วยโดยทดสอบจุดไฟติดและมีกลิ่นน้ำมัน ซึ่งกรณีนี้ไม่น่าต่างไปจากการพบหินน้ำมันที่ตำบลแม่ปะ ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอดในอดีต แต่ก็ไม่คุ้มค่าการลงทุนหลังจากที่เจาะหลุมสำรวจตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หลุม สมจิต รุ่งจำรัสรัศมี รายงานจากอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษากันแล้วนะคะในช่วงนี้ ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ นะคะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด สวัสดีค่ะ